สวัสดีจ้า เช้ามื้อนี้ก็มีหยังมาอวดอีกแล้วจ้า ของแปลกประหลาด บู๊ย แปลกประหลาดตรงใดน้อบาดนี้ ดักแด้หรือหนอนไหมนี่ล่ะจ้า ไผเคยกินบ่หรือไผมักกินบ่จ้า หลายคนก็อาจสิมักกินน้อ อันดับแรกเราก็สิเอาดักแด้เราไปล้างน้ำเด้อจ้า แล้วก็มาพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำ ดักแด้มื้อนี้เราก็สิคั่วเอาเด้อจ้า ตั้งกระทะแล้วก็ใส่ใบมะกรูด ตะไคร้ ข่า แล้วก็ปรุงรส มื้อนี้เราสิคั่วกินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนจ้า แม่นไผเคยกินดักแด้กับข้าวเหนียวบ่ หรือว่ากินเป็นแต่กับแกล้ม ดักแด้มื้อนี้ก็มีแต่ตัวอ้วนอ้วนใหญ่ใหญ่เด้อจ้า เบิ่งเบิ่งตึงบักคัก ขั้นตอนการคั่วของเราก็สิปรุงรสชาติตามใจชอบเราเด้อจ้า คั่วแล้วแล้วก็สิเป็นแบบนี้ ท่าจนน้ำมันแห้งเด้อจ้า นี่เป็นจั่งใดหอมบักคักพ่อแม่พี่น้อง ไผเคยกินบ่จ้า กินคั่วดักแด้กับข้าว อันนี้ก็แล้วแล้วก็ตักใส่จานเลยเด้อจ้า เตรียมจกข้าวเหนียวกินกับดักแด้นี่อ้วนอ้วนมันมัน บู๊ย คอเลสเตอรอลทั้งนั้น มีดักแด้แล้วก็สิบ่แล้วเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิตำบักหุ่งนำ บักหุ่งก็เหลือสุดท้ายแล้วแหละ ตำบักหุ่งใส่มะกอก มะกอกพันปีคือเก่าจ้า ขาดปลาแดกบ่ได้จ้ะ มีดักแด้กินกับตำบักหุ่งนี่เป็นหยังที่สุดยอดคือกันจ้ะ ของในตู้เย็นมื้อนี้ก็มีส่ำนี้แหละ มีดักแด้กับตำบักหุ่ง โอ้ย ตำบักหุ่งน้ำลายแตกนำบ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ขนาดพากย์เสียงไปนำยังน้ำลายแตก ซุมเจ้าบ่น้ำลายแตกนำบ่จ้า คลิปในมื้อนี้ก็สิมาอ้างแค่นี้ล่ะจ้า ตำบักหุ่งแล้วแล้วก็พากันหางเครื่องพร้อมกินได้เลยจ้ะ นัวบักคักตำบักหุ่งก็ดาย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง น้ำลายแตก